โอ้ยเหนื่อยจังเลยค่ะทุกคน เห็นไหม ถนนน่ะ โอ้โห เดินขึ้นมาค่ะ อันนี้คือยังไม่ถึงหนึ่งเขาเลยนะคะเนี่ย ข้างๆคือ สวนมะละกอ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละ เนื่องจากว่าปีนี้แบบ ฝนตกเยอะมาก ทำให้ ลูกไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะคะ เดี๋ยวเดินมาดูต้นนี้กันก่อนแล้วกัน ขาเริ่มหมดแรง ปลูกตะไคร้แซม ใช่ไหมคะ นี่ไง สูงแล้วนะ มีต้นมะขาม มะขามเปรี้ยวนะคะ มะขามเปรี้ยวยักษ์ นะคะ อืม ต้นนี้ปลูกใหม่นะ ถึงในต้นเล็กอะค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ ดูเลย นี่มีลาด้วย อืม คือยังไม่ได้แบบ คือสวนเรายังไม่ได้ลงยาค่ะ คือเราตั้งใจทำเป็นแบบเกษตรอินทรีย์จริงๆ แต่ว่า พอเนื้อที่มันเยอะ ไม่มีคนงานช่วยมันก็ไม่ค่อยได้ อันนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวเก็บแล้วลืมถือไป ต้นกล้วยหุ่มตานี อันนี้เป็น ต้นขนุนนะคะ ขนุนเพาะเม็ดดูดิ ปีกว่า อ่ะ ปีกว่าใช่เกือบสองปี ต้นใหญ่มาก ตัดแต่งกิ่งไปแล้วครั้งหนึ่ง คือตัวเองนี่แหละมาตัดเอง พยายามตัดไม่ให้มันสูง แต่มันก็สูงอยู่ดีแหละ บรรยากาศ บรรยากาศมันดีค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามเทศยักษ์ เนี่ยค่ะ ไหน อืม เดี๋ยวเดินไปดูอ้อยของเพื่อนก่อน เพราะว่า เพื่อนในกลุ่มเกษตรส่งมาให้ปลูกนะคะ อ้อยสุพรรณบุรีค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ต้นหญ้านะ ต้นอ้อยนะคะ กำลังสวยเลย ดูก่อน นี่ นั่นตรึง เห็นปะ ทีนี้ก็ต้องไปเก็บมะละกอใช่ไหมล่ะค่ะ ได้ยินเสียงแว่วๆเข้ามาในหูละ สัญญาณอันตรายต้องรีบไป <laughs> โอเคนะคะ ให้ดู เนี่ย คือมันตายแล้วเราก็เอามาแซมอะค่ะ เนี่ย แบบเนี้ย แซมไปเรื่อยๆ เพราะเราปลูกแบบบนภูเขาจริงๆมันไม่มีระบบน้ำ นะคะ โอเค จะเป็นแค่ที่ตรงนี้นะคะ บ๊ายบาย